เมื่อพูดถึงเบญจขันธ์ ท่านทั้งหลาย ก็พอจะทราบกันมาบ้างแล้วก็ได้ยินได้ฟังคำนี้ กันมาบ้างแล้วเป็นอย่างน้อย ว่าเบญจขันธ์ คือขันธ์ห้า เรียกเป็นบาลีก็ว่าปัญจขันธ์ ก็คือขันธ์ห้าภาษาไทยเรามาเรียก ตามรูปภาษาไทย ซึ่งถอดแบบออกมาจากถอดรูปออกมาจากภาษาสันสกฤต จึงเรียกเป็นเบญจขันธ์ ขันธ์ทั้งห้านี่ ตามตัวหนังสือก็แปลว่าไอ้ส่วนห้าส่วน เป็นส่วน รูป หรือส่วนร่างกายที่หนึ่งส่วน เป็นส่วนที่เป็นจิตใจหรือเป็นนามธรรมเสียสี่ส่วน ส่วนที่เป็นกายเรียกว่ารูปส่วนที่เป็นจิตใจเรียกว่านาม เราก็เรียก ว่านามรูป นามหมายถึงจิตใจ เรื่องประเภทจิตใจสี่ส่วนรูปหมายถึง เรื่องทางฝ่ายกายหรือวัตถุหนึ่งส่วน รวมกันเป็นห้าส่วนเรียกว่าเบญจขันธ์คือขันธ์ห้า ถ้าสรุปแล้วก็เหลือเพียงสอง คือเหลือเพียงนาม กับรูป แต่มีข้อที่ควรสังเกต อยู่อย่างหนึ่งว่า นามคือเรื่องจิตใจกับรูปคือเรื่อง ทางร่างกายนี้ ต้องผสมเข้า เป็นเรื่องเดียว จนใช้คำว่านามรูปติดกันไป มีลักษณะเป็นหนึ่งเดียว โดยพฤตินัย หมายความว่า โดยตัวหนังสือหรือโดยนิตินัยอาจจะแยกเป็นสองอย่างคือนาม และรูป แต่โดยพฤตินัยที่มันเป็นไปอยู่ตามธรรมชาตินั้นต้องเป็นหนึ่งเดียว มันแยก จากกันไม่ได้ ถ้ามันเกิดแยกมันก็จะสูญหายไปหมดทั้งสองอย่าง เช่นว่า ถ้าไม่มีร่างกาย ไม่มีส่วนที่เป็นร่างกาย ส่วนที่เป็นจิตใจก็ทำอะไรไม่ได้ก็เท่ากับไม่มี หรือว่าถ้าไม่มีส่วนที่เป็นจิตใจมีแต่ส่วนที่เป็นร่างกาย มันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน คือมีค่าเท่ากับไม่มี ดังนั้นโดยภาษาบาลี ท่านจึงรวมเข้าเป็นสิ่งเดียวกันเรียกว่านามรูป รูปศัพท์นี่เป็นรูปศัพท์เอกวจนะ คือนับเป็นหนึ่งเดียว เรียกว่านามรูป จะต้องเข้าใจว่าถ้าแยกกันก็พลอย หายกันไปทั้ง สองอย่าง ในนี้มันทำงานร่วมกันมันจึงมีอยู่ได้ ทั้งสองอย่าง คือทั้งกายและทั้งใจมีอยู่ได้เพราะกำลังทำงานร่วมกัน ถ้าเกิดไม่ทำงานร่วมกัน มันก็เป็นไปไม่ได้อย่างที่กล่าวแล้ว คือกายก็จะไม่มีความหมายแห่งกายคือไม่มีชีวิตไม่มีภาวะ ที่จะเป็นที่ตั้งของความรู้สึกของจิตใจ มีแต่จิต มันก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะมันต้องอาศัยกระทำทางกาย คือระบบประสาท แล้วก็เนื่องไปถึงตัวร่างกาย ล้วนๆกายกับจิต หรือนามกับรูป ที่ทำหน้าที่ร่วมกัน อยู่ทุกๆวันนี่เราจะเรียกว่าเบญจขันธ์ ท่านทั้งหลายทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่ากายกับใจ สองอย่างนั้นทำงาน ร่วมกันอยู่ จึงประกอบขึ้นเป็นชีวิต อย่างที่มันนั่งมีชีวิตกันอยู่ที่นี่ได้ที่ทำงานร่วมกันอยู่ดังนี้ เรียกว่าเบญจขันธ์ในที่นี้